สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Peepop Gamer นะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กับในเกม Soul Land ตำนานจอมยุทธภูตถังซานนั่นเองนะครับ ไปเริ่มเกมเลย มาแล้วนะครับผม มานะครับผมสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เอานะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ผมก็จะมาทำ เหมือน EP ก่อนนั่นแหละเหมือน EP ก่อนที่เคยบอกไว้ก็คือ เราจะมาทำ quest ดู ว่าจะได้100เพชรเนี่ย ต้องทำอะไรบ้างนะต้องทำ quest อะไรบ้าง อันดับแรกเลย ซื้อแพ็ครายวัน2ครั้งนะโอเค ครับ คือผมจะมาบอกแพ็ค คือผมจะบอกว่าการทำ quest เนี่ยรับเพชร100เนี่ยทุกวันเนี่ย quest ที่เราทำเนี่ยมันทำแทบทุกวันเลยก็คือ ซื้อรายวันแล้วใช่ไหมครับปุ๊บ เราก็กด ตรงนี้ก็ล่าสุดวิญญาณฮะไปแต้ม กดล่าไปนะ แต่ไม่ต้องรอนะขี้เกียจรอ ไปกดล่าไปนะครับผม ก็ขอทำการตัดคลิปเลยนะครับผมเพื่อจะ ให้คลิปไม่ยาวเกินไปนะครับผมโอเคไป โอเคนะครับผมมา เหลือครั้งสุดท้ายแล้วนะ โอเคปั๊บ คือจะมี8สิทธิ์นะครับ มันรีเซ็ตทุกตี 5ปุ๊บก็ครบ8สิทธิ์ ในการเข้าล่าศูนย์ยานนะครับสิทธิ์หนึ่งก็ รีเซ็ตทุก1ชั่วโมงนะครับ ดูดิเราไปล่าบอส 80 เราจะได้แต้มมาเท่าไหร่ แต่ก่อนผมมี 10 นะ 42 นะครับ กดรับแพ็คซื้อรายวันไป ก็จะได้บวก6ไป 48 นะครับ กู้รางวัลก่อนปุ๊บ กู้ไปสังเวียนนะ ทีนี้เราก็จะมาเข้า นี่เห็นไหม เราฟาร์มเสร็จแล้ว จะส่งมาทางอีเมลนะครับผม กดรับทั้งหมดเลย อ๋อ ผมลืมบอกไปจากคลิป EP ที่แล้วนะ ที่ผมไปหยุดอยู่ที่ อัคราจารย์น่ะ เดี๋ยวนี้ผมทะลวงเป็น ปรมาจารย์แล้วนะ เนี่ย เห็นไหม ตัวแรกเป็นปรมาจารย์เลเวล 20 นะ ซึ่งผ่านคนเดียวไม่ได้ครับ ได้เรียกเพื่อนมาช่วย เพื่อนในเซิร์ฟนะครับ เวลากด เราผ่าน quest อย่างเงี้ย เราก็สามารถกดทีม กดช่วยเหลือได้นะ ให้เพื่อนมาช่วยเหลือ ให้เพื่อนในสำนักมาช่วยเหลือ เดี๋ยวผมจะทำคลิปบอกอีกทีนะ ว่ามันช่วยเหลือยังไงนะครับผม โอเคนะ อัปเกรดตัวแรกไปก่อนนะผม เราจะลงสังเวียนแล้ว 34 นะ ตัวนี้เยอะไปหน่อยนะ อย่าลืมมาแยกวงแหวนตัวนี้นะครับ ไม่งั้นมันเต็มมันจะรับวงแหวนไม่ได้นะ วงแหวนพวกนี้เราต้องมาแยกที่เปวงแหวนนะครับ เรากดแยก ไม่งั้นมันจะรับของไม่ได้นะ โอเคครับ กดตีวงแหวนไปก่อนนะ โอเค วงแหวนผมมาถึง 5,000 ปีแล้วนะ ก็น่าจะ การจะตีถึงวงแหวน 10,000 ปีได้ก็ประมาณราชาวิญญาณนะครับ ก็ถึงราชาวิญญาณ ก็ปรมาจารย์เสร็จปุ๊บก็จะเป็นราชาวิญญาณเลย โอเคนะครับ ก็จะน่าจะได้เห็นวงแหวน10,000 ปีนะ ไปเข้าสังเวียนดีกว่า ยาวเลยนะครับคลิปนี้ดูกันยาวๆเลย ผมจะไม่ตัดแล้วกันสังเวียนนะ จะให้ดูไปว่า อาวุธลับมันแสดงยังไงฮะ อาวุธลับตรงกลางนี่ชาร์จใช่ไหมมันชาร์จไวกว่าเดิมนะ เพราะว่าผมไปอัปเกรดวัสดุ อาวุธลับนะครับ ผมได้ วัสดุมาอัปเกรดนะครับ เห็นไหมอาวุธลับปุ๊บ ยิงใส่ตัวนู้นแล้วเห็นไหม เห็นไหมพลังวิญญาณ ลดลงเห็นไหมติดสถานะพลังวิญญาณลดลง คือเขาพลังวิญญาณลดลงก็คือเขาใช้ skill ไม่ได้นะ เห็นไหมหลอดสีฟ้าเขาเต็มแล้วแต่ว่าเขาใช้ skill ไม่ได้นะ ประมาณนี้ครับ นี่คืออาวุธลับนะ เหลือตั้ง18 10 สิทธิ์นะ โอเคนะครับ เดี๋ยวมันจะนานเกินไปนะผมจะตัดคลิปเลยก็แล้วกันนะครับผม ไป เอาละครับผมนะ โอ้ กว่าจะมาถึงหนึ่งเหลือ1สิทธิ์นะ เหลือสิทธิ์สุดท้ายแล้ว โอ้โห กดตั้งนานนะครับ นี่ผมก็เริ่มขั้นเป็นโกแล้วนะ จากแต่ก่อน silver เป็นนักสู้โกแล้ว โอ้โห กว่าจะเลื่อนขั้นมาได้นะ เจอโกมา เจอต่ำๆก็เทพวิญญาณนะผม นี่ก็เจอเทพวิญญาณนะ <laughs> เทพวิญญาณก็เหนือราชาวิญญาณไปอีกครับ ครบแล้วนะครับ มาดูกันว่าสังเวียนเราจะได้เท่าไหร่ เป็นปั๊บจาก 48 ขึ้นมา 86 นะครับ แต้มเรา 90 แล้วนะ กิกะ
แต่ละคนมาจากโลกไหนกันเนี่ยไม่สงสารคนแก่บ้างหรือไง
ไปกดท้าทายไปปุ๊บ ไป อันนี้นานหน่อยนะ กดอัปเกรดได้นะผม ผมลืมบอกไปครับ ไปซื้อมอเนี่ย ไปซื้อ EXP เนี่ย มันซื้อได้ 14 ครั้งแล้วนะครับ ถ้าเราขึ้นมาถึง ปรมาจารย์เนี่ย มันจะซื้อได้ 14 ครั้งแล้ว เราก็จะซื้อ 14 ครั้งได้ตลอดนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค อันนี้ตัวละครผมก็ไปฟาร์มมาเนี่ย ได้เกาะ สีดำของเช็คเนี่ย 3 ชิ้นแล้วนะครับ เนี่ย ก็ไปฟาร์มบอสนะครับ แล้วก็ทำภารกิจ ตรงภารกิจแคปอะ ได้ตุ้มหูมานะครับ ได้ตุ้มหูแล้วก็ได้แหวนนะครับ เนี่ย โอเคนะ ไปต่อสู้ไปนะครับ 2 1 ปึ๊บ หมดเวลาแล้วครับ โอเค ในระดับ C นะ มากดรับตรงนี้ไป
หากมีคนมาหาเรื่องพวกเจ้า ก็เอ่ยชื่อใต้มู่ไป เสืออำมหิตไปซะ
นี่กดออกแล้วนะ เพื่อไม่เสียเวลานะครับ ผมลืมบอกไปนะครับผม วิทยาลัยฝึกหัดในเวลาสู้แล้วเห็นไหม
แต่ละคนมาจากโลกไหนกันเนี่ยไม่สงสาร
คูลดาวน์5นาทีนะครับ แล้วก็แต้มหนึ่งเนี่ยจะบวกแต้มรายวันเนี่ย5นะครับเนี่ย
แก่มากหรือไง
ตอนแรกเป็น90นะดูผมจะรับ วิทยาลัยฝึกหัดปุ๊บก็จะเป็น95นะ แดนประหารก็เหมือนกันนะครับผม1แต้มก็จะเป็น5นะ แต่ก็สู้ลงได้แค่วันละ2 สิทธิ์นะ
แต่ละคนมาจากโลกไหนกันเนี่ยไม่สงสาร
เนี่ยวิไลฝึกหัดก็ 2 สิทธิ์แดนประหารก็2สิทธิ์นะ
คนแก่มากหรือไง หากมีคนมาหาเรื่องพวกเจ้าก็เอ่ยชื่อใต้มู่ไป
รีเซ็ตทุกตี5 เหมือนเดิมครับ
เสืออำมหิตไว้ซะ
นะโอเคนะ แต่ส่วนประหารจะได้ EXP เยอะครับแดนประหารก็ได้ EXP เยอะ วิไลฝึกหัดก็ได้นะเดี๋ยวเจอเทพวิญญาณนะ เนี่ยเราก็กดตัวเขาเนี่ยกดตัวละครเขาเนี่ย เห็นไหมขอซื้อขายขอแลกขออะไรได้นะครับโอเค ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของเทพสมุทรนะครับเข้าได้นะ กดเข้าไปเลยนะ
เลิกขัดขืนได้แล้ว
ปึ๊บ
พวกเขาต่างเรียกข้าว่าจิ้งจอกสวรรค์จ้ะ
เราจะสู้ต่อกับบอสก็กดคำว่าไปอยู่ด้านซ้ายนะเห็นไหม ก็กดสู้ก็ได้แต่ผมไม่สู้นะครับผม เสียเวลาครับ
เลิกขัดขืนได้แล้ว พวกเขาต่างเรียกข้าว่าจิ้งจอกสวรรค์จ้ะ
ถึง อีกอย่างก็ พลังโจมตีผมยังน้อยอยู่ครับไปผ่านด่านบอสไม่ได้หรอก <laughs> นะทำ ไป
เลิกขัดขืนได้แล้ว
ปึ๊บ โอเค
พวกเขาต่างเรียกข้าว่าจิ้งจอกสวรรค์จ้ะ
แล้วก็ตรงเทพสมุทรเนี่ยการเข้าไปเนี่ยเราจะได้ของนะครับตรงอีเมลนะกดดู กดที่จดหมายเห็นไหมมันจะได้ หินเทพสมุทรด้วย หินเทพสมุทรเราไว้ดึงดูดวงแหวนน่ะ เดี๋ยว EP หน้าผมจะมาบอกอีกทีนะครับผม โอเคนะ ปึ๊บ เราก็กดรับนะ เทพสมุทรนี่ก็1แต้มเท่ากับ15ก็เท่ากับ5แต้มนะ1สิทธิ์เท่ากับ5แต้มนะครับ ของเทพสมุทรเนี่ย ลงได้สูงสุดเนี่ย30นะครับต่อ1วันนะ โอเค ถึง120แล้วนะครับรับเพชรได้นะ ปึ๊บ ก็ประมาณนี้นะครับมาทวนกันอีกทีมันมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีการล่าอสูรยานนะครับ ล่าอสูรยานแล้วก็ซื้อมอรายวันนะครับ ใช้เงินทำโกซื้อได้นะ แล้วก็ลงสังเวียน ลงสังเวียนปุ๊บแล้วก็อีกอย่างก็คือ ท้าวิถีนักสู้1ครั้งเนี่ยก็ได้นะครับ ก็ได้นะได้แต้มเหมือนกัน5แต้มเหมือนกัน หลังจากนั้นก็มาที่วิไลฝึกหัดนะครับผม แล้วก็ แดนประหาร แล้วก็จบด้วยที่ เทพสมุทรทดสอบ คือทำอย่างนี้ทุกวันนะครับผม เราก็จะได้ ครบ120พอดีก็จะได้เพชร100นะทุกวัน นะครับผม ตรงนี้ก็ดูดิ วิธีนักสู้ผม <laughs> ผมต้องสู้ไปถึง130เอาไว้คลิปต่อไปก็แล้วกันนะผม ก็โอเคนะครับผมสำหรับ EP นี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับผม ไม่ได้มีอะไรมากครับ พามาหาทำ quest เพชรนะเอาเพชรนะครับว่า แต่ละวันจะเอาเพชร100เนี่ยเราต้องทำ quest อะไรบ้างนะ วันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากครับ ส่วน EP หน้าคลิปหน้าก็จะเป็น ผมจะพามาดูตาวิญญาณตรงนี้ เนี่ยตาวิญญาณเนี่ยปลดล็อกแล้วนะ ผมจะมาพาเข้าใจตาวิญญาณว่ามันทำยังไงบ้าง แล้วก็บวกอะไรบ้าง นะ แล้วก็จะเป็นของส่วนที่ ตรงนี้ ดึงดูด ช่องวงแหวนนะ ไปเป็นเอาเป็นคลิปต่อไปก็แล้วกันนะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไปแต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย